ครับในโอกาสที่ มหาวิทยาลัย Walailak Suksangkom ได้ ก่อกำเนิดมาครบ ยี่สิบเอ็ด ปี กระผมก็ขอถือโอกาสนี้ แสดงความชื่นชมยินดี ในความสำเร็จในหลายๆด้าน ซึ่ง ได้มีโอกาส ติดตาม ความคืบหน้า ตั้งแต่เริ่มของการ ก่อตั้งมหาวิทยาลัย มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ การก่อกำเนิดของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ก็เกิดขึ้นจาก ความพร้อมความร่วมมือของพี่น้องประชาชนเป็นพื้นฐาน เรามีคณะกรรมการรณรงค์ ให้เกิด มีมหาวิทยาลัย Walailak Suksangkom ขึ้นในเขตพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ยี่สิบเอ็ด ปีนี้ก็เห็นว่า มหาวิทยาลัย Walailak Suksangkom มีแนวทางในเรื่องที่สำคัญก็คือ เรื่อง ของการที่ว่าเป็น แหล่งเรียนรู้นะครับ แล้วก็เป็นหลัก ให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ภาคใต้ พื้นที่นครศรีธรรมราชพื้นที่ใกล้เคียง แล้วก็ ต้องมุ่งที่จะ สร้างผลิตนักศึกษาให้เป็นเลิศสู่สากล ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ มีความกว้างขวางมากนะครับสามารถที่จะ พัฒนาตนเอง ไปถึงระดับของสากลได้นะครับ แล้วก็ได้มีการพัฒนาการ มาจนกระทั่ง ถึงปัจจุบันนี้ก็เป็น อุทยานการศึกษา แห่งการให้โอกาส ที่สามารถที่จะให้โอกาส ผู้คน โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และการพัฒนาสังคมนะครับ ให้โอกาสในการพัฒนาเรื่องของ สุขภาวะ เรื่องของสังคมที่เข้มแข็ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเป็นแหล่งพัฒนาองค์ความรู้ แล้วก็นอกจากนั้นก็เรื่องของการพัฒนาที่ มีความเป็นเลิศในระดับสากล ที่ยังดำรงความมุ่งหมายไว้อย่างมั่นคง ที่จุดเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของ การ เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติของนักศึกษานะครับ มีเขาเรียกว่าเป็นระบบ ทวิภาคีหรือว่า มีการร่วมมือ กับทางภาคธุรกิจนะครับสถานประกอบการต่างๆในการที่จะให้นักศึกษาได้ เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความ มั่นใจในการที่จะออกไปประกอบอาชีพอย่างมีความสามารถต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดี ที่ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ คงจะมีทิศทางที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต แล้วก็ได้รับการยอมรับ จากพี่น้องประชาชนและสังคมในวงกว้าง มากยิ่งขึ้นตามลำดับ ในขณะเดียวกันก็ พัฒนาสมรรถนะในเรื่องคุณภาพเพื่อ เปรียบเทียบเทียบเคียงกับ มหาวิทยาลัยต่างๆในระดับสากลระดับโลกในโอกาสต่อไป จึงขอถือโอกาสนี้ ชื่นชมยินดีกับ มหาวิทยาลัย Walailak Susangkom รวมทั้งคณะผู้บริหารคณาจารย์คณะเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายและผู้ให้การสนับสนุนทุกๆท่านนะครับขอให้มีกำลังใจ ได้ปฏิบัติตามที่กล่าวมาแล้วเนี่ยให้เต็มที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถ ทำได้อย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไปครับ